น รักไม่มีศาสนา
รู้สึกเวียนหัวบ้างไหม
ไม่ค่ะ
ออกมาเดินข้างนอกสูดอากาศบริสุทธิ์อย่างนี้บ้างมันดีกว่าอุดอู้อยู่แต่ในห้องนะ ฉันสัญญาว่าตั้งแต่นี้ไปฉันจะพาเธอออกมาเดินเล่นทุกเช้าเลย ดีไหม
อย่าสัญญาเลยค่ะ อะไรที่ทำด้วยสัญญา มันมักจะเป็นการจำใจเปล่าๆวันนี้คุณไม่ไปทำงานเหรอคะ
ฉันลาป่วย
ลาป่วย คุณเป็นอะไรคะ
ภรรยาป่วย ฉันเป็นสามี เธอชอบอ่านหนังสือไหม
ชอบค่ะ
ชอบมากกว่าเล่นน้ำทะเลหรือเปล่า
ก็พอๆกันแหละค่ะ ตอนดิฉันเด็กๆ เวลาไปเที่ยวทะเล ดิฉันต้องหยิบหนังสือไปด้วยนะคะ แล้วเวลาอ่านตอนไหนเพราะๆ ดิฉันก็มักจะท่องจนจำได้ แล้วก็
เอาไปท่องให้เพื่อนๆฟัง
<laughs> ใช่ค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆดิฉันเขาขี้เกียจอ่านหนังสือกันค่ะ แล้วเวลาอยู่ในห้องเรียนก็เหมือนกันนะคะ
ครูมักจะเรียกเธอออกไปยืนหน้าชั้นแล้วก็อ่านหนังสือให้เพื่อนๆฟังเสมอๆ
ใช่ค่ะ
เพราะเสียงของเธอเพราะ
บางทีก็เป็นการทำโทษเท่านั้นแหละค่ะ
ส่วนเวลาเล่นน้ำเธอมักจะแช่อยู่ในสระน้ำนานจนเพื่อนๆเรียกเธอว่านางเงือก
เอ๊ะ ทำไมคุณรู้คะ
เออ บังเอิญนะ วันนี้บังเอิญฉัน หนังสือติดมือมาเล่มหนึ่ง ไม่รู้ว่าเธอเคยอ่านหรือเปล่า
เรื่องนี้เพราะมากเลยค่ะ เป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 6 ดิฉันเคยอ่านหลายครั้งแล้วค่ะ
ตั้งแต่ฉันเกิดมานะ ยังไม่เคยมีใครท่องกลอนให้ฉันฟังเลย หนังสือก็ไม่เคยมีใครอ่านให้ แม้แต่นิทานฉันยังต้องเล่าให้ตัวฉันเองฟัง แต่วันนี้ ฉันจะอ่านหนังสือเล่มนี้ให้เธอฟัง เป็นคนแรก เป็นครั้งแรกในชีวิต
เป็นครั้งแรกของดิฉันเหมือนกันค่ะ คุณอย่าอ่านผิดนะคะ
อืม <laughs> ถ้าผิดก็ท้วงได้เลยนะ
ยามเช้า พี่ก็เฝ้า คิดถึงน้อง ยามสาย พี่ไม่จ้อง เที่ยวมองหา ยามบ่าย พี่วุ่นวายถึงการดา ยามเย็น ไม่เห็นหน้า ภาวะสวง โอ้คำนี้ พี่จะมี ใครเคียงข้าง หนาวน้ำค้าง เหน็บจิต ให้คิดห่วง พี่ก็หนาวน้องคงหนาว นอนร้าวสวง โอ้ พุ่มพวง อย่าให้รอ ถึงเช้าเลย ยามเช้า พี่ก็เฝ้า คิดถึงน้อง ยามสาย พี่ไม่จ้อง เที่ยวมองหา ยามบ่าย พี่วุ่นวายถึงการดา ยามเย็น ไม่เห็นหน้า ภาวะสวย โอ้คำนี้ พี่จะมี ใครเคียงข้าง หนาวน้ำค้าง เหน็บจิต ให้คิดห่วง พี่ก็หนาวน้องคงหนาว
คุณแม่ครับ ตอนนี้พี่ชมเลื่อนตำแหน่งงานผมสูงขึ้นแล้ว ผมต้องรับผิดชอบมากขึ้น แต่พี่ชมก็ให้เงินเดือนผมมากขึ้นด้วย แม้ว่าผมจะต้องทำงานหนัก ก็หนักแต่กาย สภาพจิตใจผมดีเยี่ยม ขอทุกคนอย่าได้เป็นห่วง ผมไม่ค่อยมีเรื่องต้องใช้เงินมากนัก จึงมีเงินเก็บได้มากพอสมควร คงรวบรวมเป็นกอบเป็นกำได้เร็วๆนี้ และจะรีบกลับไปหาทุกๆคน ประจวบ
คุณแม่คะ
ค่ะ
น่าดีใจจริงๆแล้วนะคะที่คุณเล็กเขาจะกลับมา
อืม
<laughs> พี่สมัยเธอไม่ดีใจหรอกเหรอที่คุณเล็กเขาจะกลับมา เธอควรจะไปดีใจกับคุณใหญ่ได้แล้วล่ะนะ
ฉันกลัวว่าเขาจะไม่ดีใจมากเท่าเธอละสิ
เออแต่ถือยังไงก็อดเป็นห่วงตาเล็กไม่ได้ เนี่ยแกคงโหมงานจนเหน็ดเหนื่อยน่าดู
เหนื่อยก็คงอีกไม่นานแล้วค่ะคุณแม่
อืม
กลับมาก็จะได้สบาย ดิฉันน่ะอยากให้คุณเล็กกลับมาเร็วๆจังเลยนะคะ ถ้าคุณเล็กกลับมาดิฉันจะเอาอกเอาใจต้อนรับให้ดีที่สุดเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวก่อนแม่ปราณี แล้วพระยาภักดีสามีเธอล่ะ ไม่อีหลักอีเหลือชอบกลเหรอ หรือว่าเธอจะรอให้ตาเล็กเขากลับมาถึงค่อยคิดจัดการ
ให้คุณเล็กกลับมาก่อนเถอะค่ะ ขอแค่คุณเล็กปลอดภัย คุณแม่มีความสุข พี่สมัยมีความสุข ดิฉันก็พอใจแล้วล่ะค่ะ เรื่องอื่นก็สุดแต่เวรแต่กรรมนะคะ
เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาด บุพเพสัน